ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะทุกคน เราจะไปเป็นราชาโจรสลัด นายจะไปกับเราไหมเบคอน ในที่สุดผมก็ได้ครอบครองเบ็ดของราชาโจรสลัด Scurvy Rod กับอีกหนึ่งเบ็ดฟรีที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเอานะครับผม Buddy Rod นะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ฟรีนะทุกคน เตรียมเหรียญไว้ให้พร้อมด้วย ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ลองมาดู character ของเบ็ดกันก่อนนะครับผมเป็นไง โอ้โห อย่างเท่อะบอกเลยว่าเบ็ดคันนี้เท่มากๆนะครับผมมีสัญลักษณ์หัวกะโหลกตรงนี้ด้วย เป็นการบ่งบอกถึงโจรสลัดที่แท้จริงนะครับผม แล้วปลายเบ็ดเนี่ยก็จะเป็นสีดำ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเอ็น แต่ผมไม่แน่ใจคำศัพท์เบ็ดสักเท่าไหร่ไม่ได้ตกปลานานแล้วนะครับผมห่างหายมาเป็นเกือบ ยี่สิบ ปี น่าจะ ยี่สิบ ปีกว่าแล้วมั้ง <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผม แต่จะมีปะการังประดับเบ็ดแบบนี้เพื่อนๆ ดูดีนะ เบ็ดคันนี้นะครับผม และในส่วนของ status ก็ใช้งานได้ดีเช่นกันครับ speed สิบห้า โชค ห้าสิบ ควบคุมศูนย์ความยืดหยุ่น สิบห้า และรับน้ำหนักได้มากสุดถึง สองพัน กิโลกรัมนะครับผมในส่วนของ status เนี่ยมีความใกล้เคียงกับ Trident Rod นะครับเพื่อนๆ แต่อาจจะไม่ได้ใกล้เคียงมากขนาดนั้นนะครับผม แต่โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ โอเค เราลองไปดูวิธีการรับกันเลยเนาะ bloxth dot com มีบริการใน map เพชรโก ทั้งสัตว์หายาก gem ราคาถูก ไอ ดี พร้อมเล่น และจำหน่าย unit ใน map Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map สุดฮิตอื่นๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เราเริ่มต้นกันที่มูดวูดนะครับเพื่อนๆ เราจะไปในส่วนของ Forsaken Shore นะครับผมตามผมมาเลยทุกคน ตรงไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆ น่าจะไปกันเป็นหมดแล้วมั้ง ถ้าเริ่มจากมูดวูดก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม มันมีชื่อเกาะบอกอยู่แบบนี้ไม่น่าจะหลงหรอก เพราะฉะนั้น speedrun ไปเลยครับ ถึงแล้วทำไมมันแหลกขนาดนี้ครับเนี่ย กระตุกดีนะไม่หลุดเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเราก็ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ เราจะต้องไปหาแจ็คนะครับ เพราะว่าแจ็คเนี่ยเขาเป็นอดีตราชาโจรสลัดนะเพื่อนๆ ขึ้นมาตรงนี้นะ ตรงไป แล้วก็เลี้ยวขวาด้านหน้า เราจะเจอกับบ่อปลาทองนะครับผม โอ้โหทำไมวันนี้คนเยอะจังเลย <laughs> คนเยอะมากนะครับผม ขึ้นไปด้านบน ยังไม่ถึงครับ ขึ้นไปด้านบนตรงนี้ ไต่บันไดขึ้นไปอีกครับผม แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมีบันไดอีกขั้นหนึ่ง เพื่อนๆก็เดินขึ้นไปนะครับผม ตรงไป แล้วด้านหน้ามันจะเป็นทางลงอย่าเพิ่งลงตรงนี้นะถ้าลงตรงนี้มันจะขึ้นยากนะครับผมเรามาลงตรงนี้ บริเวณจุดนี้นะครับกระโดดมาป๊าบแบบนี้ครับผมเข้ามาด้านในก็จะเจอแจ็คยืนคู่อยู่กับเบ็ดคันนี้เลยราคา ห้าหมื่น เหรียญนะครับผม Scurvy Rod เพื่อนๆถ้าเราเอาคันนี้ไปแปลตรงตัวเนี่ยเท่าที่ผม search Google ดูนะครับมันแปลว่าเลือดออกตามไรฟัน มัน เกี่ยวอะไรกับเบ็ดโจรสลัดวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆเฮ้ยไหนๆก็มาแล้วเรามีแผนที่อยู่แจ็คช่วยบอกข้าเถิดเบ็ดนั้นอยู่ที่ใดกันโอเคได้มาแล้วนะครับผมสำหรับพิกัดครับแต่ก่อนที่เราจะไปหาสมบัติไปดูอีกหนึ่งคันฟรีครับผมหมายถึงเบ็ดนะเพื่อนๆไม่จริงนะนี่มันม้านิลมังกรเพื่อนๆใครมันตกม้านิลมังกรได้เนี่ยไม่ใช่ ภาพตัดสลับกลับมาที่มูดวูดครับผมเพื่อนๆอันนี้คือท่าเรือนะให้เราเดินขึ้นมาด้านบนตรงนี้จะมีแจ็คยืนอยู่คู่กับเบ็ดข้างกายของเขาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แจ็คดีเมื่อกี้แจ็คอันนี้บ๊อบโอจำสับสนโทษที <laughs> ให้เราทำการกดคุยกับบ๊อบไปนะครับผมพอดีว่าผมคุยไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆพอเราคุยกับเขาเนี่ยแล้วข้อแรกนะครับแล้วเขาก็จะให้เราชวนเพื่อนหนึ่งคนชวนใครก็ได้นะครับผมทำการ invested เข้าไปนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆเขาไม่ตอบรับเนี่ยเราก็จะไม่ได้เบ็ดนะในส่วนของ Buddy Rod เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องลุ้นครับว่าเพื่อนเขาจะตอบรับเราหรือเปล่าผมชวนสามคนเลยใครก็ได้นะครับผมหนึ่ง สองอ๋อลืมไปต้องกดตรงนี้ด้วยยืนยันอีกครั้งหนึ่งหนึ่งปั๊บ สองเพื่อความแน่ใจครับกันเหนียวไว้ก่อนสามอ่ะอันนี้คือเพื่อนของเราที่เขาออนอยู่นะครับทีนี้เราก็รอครับผมเดี๋ยวเขาก็เข้ามาเองเพื่อนๆ
The next day.
ในระหว่างที่ตอบวัด เดี๋ยวเมื่อกี้ซุปเปอร์แมนเข้ามาตกปลาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ใช้โปรหรืออะไรยังไงนะครับในระหว่างที่เรารอเพื่อนๆเขาตอบรับคำเชิญของเราครับผมเราไปตามล่าหาสมบัติกันรอนะเฮ้ย จู่ๆก็เอาปลามาให้เราครับผมทำไมใจดีจังเลยอ่ะ มันคือม้านิลมังกรที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นถอดเกล็ดแล้วนะครับก็เลยไม่ได้มีสีเรืองแสงเหมือนครับครั้งแรกที่เราเห็นนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่แหละจริงๆมันคือปลาอีเวนต์นะครับเพื่อนๆตกได้ในที่ใหม่เลยกับ The Depth นะครับผมรออีเวนต์มานะหนึ่ง สอง เจ็ด สี่แล้วข้างหลังเนี่ยก็เป็นสาม สี่ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สาม สี่ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่เรามาถูกแล้วในส่วนของพิกัด X นะครับผมเหลือด้านหลังสาม สี่ แปดผมจะต้องไปทางนี้ไหม ขยับมาทางนี้หรือเปล่า ลองดูสิมันลดไหมโอเคตัวเลขลด เรามาทางนี้น่าจะถูกแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะผมว่าประมาณนี้แหละ สมบัติน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกระโดดปึ๊บดำลงไปดูนั่นไงถูกต้องครับผม ขอดูสิ สมบัติที่เราได้นั่นคือเบ็ดหรือเปล่าครับผม ป้าบ เอาทำไมเปิดไม่ได้อ๋อเมื่อกี้ลอยน้ำป้าบ ป้าบโอ้ Tougher Worm หก มันเคยได้อย่างอื่นบ้างไหมเนี่ย <laughs> หมายถึงสมบัติที่ผมเปิดเนี่ยได้แต่หนอนนะครับผมหนอน Tougher มาแล้วครับผมคนที่ตอบรับคำเชิญของเราเพื่อนๆเฮ้ย เขาเข้าจอยมาแล้วนะ ผมว่าเราไหนเบ็ดเราหรือว่ามันเข้าตัวเลยนะ เบ็ดเรา buddy buddy ยังไม่มาต้องคุยอีกทีหรือเปล่าน่าจะคุยอีกทีหนึ่งลองดูสิอ่ะใช่นะครับผมตอนนี้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Buddy Ball Rod เพื่อนๆได้มาแล้วนะครับผมอยู่ในเอ่ยนี่ไงนะครับผมในส่วนของ status นะครับ speed ศูนย์โชคห้าควบคุมศูนย์นะครับ resilience ก็ศูนย์รับน้ำหนักได้มากสุดสามร้อยกิโลนะครับเพื่อนๆมันก็เป็นเบ็ดเริ่มต้นอีกหนึ่งคันน่ะที่ใช้ได้ดีดีกว่าอันแรกเลยถ้าเราเข้ามานะครับผมเข้ามาเล่นครั้งแรกปุ๊บเป็นเบ็ดปกติทั่วไปผมว่าอันนี้ดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยเพิ่มโชคด้วยนะครับผมแล้วรับน้ำหนักเนี่ยเราไม่ต้องการแบบเป็นพันกิโลอะไรแบบนั้นไม่ต้องนะครับผมเอาแค่หลักร้อยก็พอแล้วนะครับตกแบบสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมแล้วเบ็ดคันนี้ก็สวยด้วยนะ ลองดูครับในส่วนของโมเดลเบ็ดนะเพื่อนๆตรงหัวหรือว่าปลายเบ็ดเนี่ยมันจะเป็นรูปนูบนั่งอยู่แบบนี้นะครับผม ทำไมเบ็ดแบบให้อารมณ์เหมือนเบ็ดไม้ไผ่ยังไงไม่รู้ผมว่าใช่แน่เลยเบ็ดไม้ไผ่เวอร์ชันมีลอกนะครับผม ปกติถ้าเป็นเบ็ดไม้ไผ่เนี่ยมันจะไม่มีลอกนะเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้มีเท่นะครับผมน่ารักดีกับอีกหนึ่งเบ็ด scurvy rod ผมยังไม่ได้ตกให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเดี๋ยวตกให้ดูก่อนนะลองมาดูกันครับว่าเราจะต้องกดกี่ครั้งถึงยี่สิบไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ประมาณนี้นะครับผม สิบสี่ สิบห้า สิบหกประมาณนี้เพื่อนๆอันนี้คือกดปกติแต่ถ้ากดเร็วกว่านี้นะครับผมมันก็จะอยู่ประมาณสิบต้นๆนะครับมันขึ้นอยู่กับความเร็วในการกดด้วยนะไม่ใช่ว่าเราโยนไปอย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะเพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้ถ้าโยนไปแบบนี้นะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเราลองมากดเนี่ยเราไม่ต้องกดเยอะเลยกดแค่ไม่กี่ครั้งก็ติดปลาแล้วนะครับผมในส่วนของตรงนี้ครับแต่โดยภาพรวมเบ็ดนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆ ห้าหมื่น คุ้มมากผมว่าเราฟาร์มเงินมาซื้อเบ็ดนี้เลยก็ได้นะถ้าเล่นตั้งแต่ต้นนะเพื่อนๆหรือว่าจะไปซื้อในส่วนของ Steady ก่อนก็ได้ เจ็ดพัน นะครับผมแล้วก็เก็บยาวมา ห้าหมื่น มาซื้อเฮ้ยเพื่อนเขาได้ปลาอะไรอะเมื่อกี้อ๋อปลาโป่งแสงใช่ปะ Puffer Fish สีนี้น่ารักมากมาน้ำผมยังตกไม่ได้เลยโอเคทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ